ตอสมันกลัว BC จะตายโห
อะไร
หลายๆคนยังรู้จริง
สวัสดีครับพี่ลี
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาพากูไปเลยเดี๋ยวกูเข้าไปแทงในแลนเลยมารถอยู่ไหน
แล้วเวลา BC <laughs> เนี่ยไปก็ไปรถตัวเองเลยก็ไปเนี่ยไอ้สุลต่านน้ำเงินตัวแรง
<laughs>
ไหนไหนลองกล้าคุยกล้ามีปากมีเสียงกับ BC ไหมอะอยากรู้อะ
กูเอง นั่นแหละ
อันนี้ใครซื้อให้เนี่ยรถเนี่ย
อืม
ใครซื้อให้เนี่ยคันเนี้ย
มีคนมาฝากเอาไว้
แล้วไอ้รถไอ้ก่อนนั้นเนี่ยหายไปไหนอะไอ้คันละล้านอะ
ไม่ผมไม่ผมไปผมก็ไปหาซื้อของนั่นแหละแต่ว่าผมไม่พูดหรอกไม่หาเรื่องหรอก
ของดาจิมอะ
อ๋อไอให้ไอสอนรามมาไปใช้
อันนี้จะไม่เปิดเขาเลยเหรอ
ก็ไม่พูดเยอะเข้าไปแทงเลย บอกวันนี้กูมาเอาคืน
แต่คนที่ชื่อชาร์กอะที่เคยถ่ายตังค์พี่อะเข้ากากินังแล้วนะ
ใช่หรอ
ฝุ่นยังเข้าปอดชอบเธอมาตลอดพอจะเข้าตาได้ไหมอะฮาบ
เออ พี่ไม่เอาเหรอ มันได้นี่เพราะว่ามัน มีปัญหาพี่มานี่
แล้วถ้ามันบอกว่าผมขอโทษไปแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
โปรเทคมันช่วยไม่ได้เนี่ย แล้วพี่ให้อภัยมันเหรอ
มันเอาเงินมาให้อ่ะ
เอาเงินไปให้เท่าไหร่
กี่หมื่นไม่รู้
โอ้ มันวันนั้นจำได้ไหมล่ะที่มันทำพี่ปากล่างสั่นอ่ะ
ใช่หรอมันข้อ
ที่มันทำที่มันทำพี่ปากล่างสั่นที่มันมากับบีซีอ่ะ
เออว่ะ
แล้วที่มันบอกมึงถ่ายตังแฟนกูเหรอ
ใช่
จำได้ไหม มึงถ่ายตังแฟนกูเหรอกูเอามึงคูณห้ามึงเอามาให้กู
อุ้ย ได้
เท่าไหร่ แล้วพี่ก็บอกครับครับครับเดี๋ยวผมไปกดให้อ่ะ
ได้ ขอบคุณครับ 100
<laughs> แล้วที่พี่รู้ว่ามันไม่มีแก๊งอ่ะ <laughs> โคตรเสียหน้าโอ้
มีกล่องซ่อมไหมน้องซ่อมให้พี่หน่อย
ไม่มี
เรียกช่างก่อน
พี่ชายต้ากูหาเรื่องอีกเลเวลวะรอบนี้เอาแม่งสุดเลยพี่ตะ
เรียกเลย กล่องซ่อมต้องเอาไว้ใช้กับดูไว้อีก
ได้แต่ผมเอาเองแค่นั้นแหละ ผมเอาเองแค่นั้นแหละอย่าห้ามผมอย่าห้ามผมแล้วตอนนี้ผมเดือดแล้วด้วย กูเอาเองแค่นั้นแหละ ไอ้ก้า มากูเอาเองแค่นั้นแหละกูเปิดเลยนะกูเปิดเลยนะกูบอกเลยกูเข้าไปแทงเลยแหละ
ไม่ได้อะทีมแข่งที่เขามีแข่งกันอยู่ตอนเนี้ย
อะไรนะน้องอะไรนะอะไรนะ
จะทำทีมไหมจะทำทีมไหม
ไม่เหนื่อยวะมันเงินรางวัลมันน้อยถ้ามาหากินดีกว่าน้อง
ใช่เหรอ
ทำตัวอย่างกับสี่คิง
Power up by ตอตติเลยนะ
เอาเข้าจริงๆทำมาหากินดีกว่า เราช่างคันนี้
คำคมบาดใจ
ซ่อมหน่อยครับซ่อมหน่อยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เลขอะไรครับช่าง
526ค่ะ
โอนแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม กูเข้าไปเปิดเลย แล้วพี่โดนพักแกงอย่างเงี้ยไปเปิดได้ปะ
เปิดใครอ่ะ
โอ้พวกมันอะ ได้อยู่นะเดี๋ยวกูเอง
โดนพักกี่วันอ่ะ
ห้า
อันนี้วันที่เท่าไหร่ละ
สี่ 5 ทุ่มวันนี้เป็นวันที่สี่
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
แล้วเขาพักเรื่องอะไรอ่ะ
พี่ไม่ถามตู้หรือถ้าช้าเขากากีนัง
ไอ้ดอบ
เขา5 วันเลยเหรอ
NTR จะไม่ตีกากีนังหรือ
แล้วคนชื่อชาร์กอย่างเงี้ยไปเข้า ไอ้กากินังอะที่เองบอกอะ แล้วเองไม่ไปตีเหรอ
มันน้องมันมาคุยแล้ว
ไหนมันอยู่ไหน
กล้าเหรอ
กูเอง ฮัลโหล ฮัลโหลครับ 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 ฮัลโหลครับ
ครับ
มีไม้แพ็คขายไหมครับ พวกแกง
ไม่
ไม้แพ็คขาวครับ เข้ามา
พี่คอยมีปะ
นะผมไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> นี่
แต่กี้ตอนคุยนี่มือสั่นหรือปากสั่นอะไรอย่างงี้ป่ะหรือว่าหัวใจเต้นแรง
เขา ทำตัวอย่างเขาเรียกว่าทำตัวอย่างกับ4king พอเอาเข้าจริงไงทำมาหากินดีกว่า <laughs> ไอ้ก้า
โอ้โหแม่งเอ้ยแม่งนึกว่าตอตติจะเป็นอีกคนเชี่ยเอ้ยเป็นอย่างนี้ไงนี่หว่า
เอามันก็ต้องแบบ
รับหลังจัดอะ
มันก็ต้องดูก่อน
ไหนไหนลองไปคุยกับกากินังดิที่มันเอาไอ้ช้าเข้าอะ
ได้
โอ้ยพามาหาส้นตีน
อย่าเลยพี่ผมเตือนด้วยความหวังดีคนในแก๊งจะเดือดร้อน
ได้ครับได้ครับ
สรุปไปหาหมอมาพี่สมาธิสั้นหรือ่ยาวครับพี่
ไม นี่ไม่ใช่แก๊งก
ยาวครับ
ชาย สมกิงกุงไกสมุไกกุงกิงแสง
ูเมียมึงรักจริงแน่นอน
แสงมา
วอนมันจุ
แน่กู
ละมาจุกู
กรู
ออกไป
แต่มันมาขอโทษพี่แล้วนะมันจบไปแล้วนะ ได้เหรออย่างเงี้ย
แต่พี่ให้มันจบง่ายๆเลยเหรอ มันถ่ายตังค์พี่เลยนะวันนั้นที่พี่แบบยังพูดครับครับผมเดี๋ยวผมไปกดตังค์มาให้ครับแบบเหมือนเด็กเดินอะ แม่งเปรียบเทียบพี่เหมือนบ่อยอะไอ้เหี้ยแบบแม่งไม่ได้กลัวคนที่ชื่อตอตติเลยอะ แม่งไม่รู้เลยว่าตอตติคือเป็นหัวหน้าแก๊งเสียไม่ได้อะ
ได้
ได้แล้วพี่กูของขึ้นอีกรอบมา
ไอ้เหยาอยู่ไหน
ผมคิดถึงแฟนเก่ามากครับพี่มาลีรักพี่นะ
ครับผมฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ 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 ฮัลโหล
ลองกระตุกลากไฟมันเด็ดตรงคอ
<laughs>
อ่านข้อความไอสมาธิสั้น
อ่านข้อความไอสมาธิสั้นพ่อมึงอะ <laughs> ต้องถูกลากไฟ <laughs> ไอ้เหี้ย ฮัลโหลครับ ไม่ผมไม่ทำหรอก
เรียกผมว่าฮะ
ใช่ครับ
ครับว่าครับ
คนชื่อช้างนี่เข้าแก๊งกากินังใช่ปะ ชักโลเปสอะ
คนชื่อชาร์
สวัสดีไอ้สมาธิสั้นหำก็สั้น
ชาเดียวกันปะวะ บอส
อะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้อะไรวะพี่
ไม่รู้อ่ะ
สวัสดีมัน
ทำไมล่ะครับ
ไม่ผมถาม
คนในแก๊งไม่เคยฟังเป็นเด็กเดินไอ้ตู้ไปเถอะ
แต่ไม่รู้ชาร์จรู้เดียวกันหรือเปล่านะครับผมไม่รู้นามสกุลเขา
ชักโลเปสอะครับ
ผมไม่รู้นามสกุลเขาครับ
อ๋อแต่เข้าใช่ไหมแต่มีใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ตะกี้เขากระตุกลากไฟด้วยอะเมื่อกี้ไอ้ตรงผมอะเขาบอก
บอกไอ้อั้งหน่อยครับว่าไปอินเดียก็ตั้งใจเรียนไม่ใช่ไปหารักแท
ถ้ามันมากดจะกระตุกลากไฟอะ ตรงหัว อันนี้ใครเนี่ย้
ลิลิกครับลิลิก
ตะกี้เขาบอกเขาขอกระตุกลากไฟทีได้ปะ
บอกไออังหน่อยครับว่าไปอินเดียก็ตั้งใจเรียนไม่ใช่ไปหารักแท้
ตรงคออะ
กระตุกเลยเหรอ
ใช่เขาบอกขอกระตุกลากไฟทีได้ปะอย่างเงี้ยแหละ
เซมเก่งนะเตอร์
เอาจริงๆได้พูดปะ
เด็กมันยังรู้
ไปดีกว่า
มึงจะไปยุ่งอะไรไม่ก็มาเล่นเฉย
ไม่ถามเขาเหรอเราไม่ถามเขาเหรอว่าไม่มีไม้แพ็คขายอะ
ๆ เออมีไม้แพ็คขายไหมไม้แพ็คขาวอะครับ
ไม่มีนะครับไม่มี
โอเคครับผมครับ
แค่นั้นแน่ไม่กับโดนพี่กระตุกลากพี่กูกระตุกลากไฟตรงคอ
<laughs>
นากาน่าจะมีของเยอะว่ะพี่ตอสผมว่านะ
อืม
พี่ว่าผมเท่ไหมครับ
นากาลองไปถามเขาดิ เขาน่าจะมีขายไม่ก็ไอ้กาเซียสอะ
อืม ไปกาถามกาเซียนมาแล้วไม่มี
แลนเหลืองอะ มันมีถามคนที่ชื่อโรลีดิโรลีอะเสียโรลีอะ บอกว่าขอซื้อกล่องตีวุฒหน่อย10,000จะเอาไปขาย12,000
เฮ้ยมึงไปหาพูดไอ้เหี้ยมันนี้ไม่ขาย
<laughs> ไปคุยกับมันดิมันขายนะโรลีอะใจดีด้วย
ใช่เหรอเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายมันเติมเป็นล้านอะ
โรลิคือใครวะใช่เหรอคนดู
แต่เพลงใหม่
เขาเข้าเมือง
เออมัน
พี่โคตรเพออะเสียไม่ได้ออนท็อปอะ
มายังไม่คิดจะโทรหาพี่เลย
เหลี่ยมตู้เหลี่ยมแล้วเจอตอนเหลี่ยมกว่าแค่นั้นแหละ
เออ
อวยพรวันเกิดให้หน่อยชื่อบุ๊คขอหยาบหยาบ
ไอ้บุ๊กขอให้ตายห่าเร็วๆในชาติหมาขอให้แม่มึงจัดงานเกิดวันตายให้มึงอะ
ถามเขาดิ
ฮัลโหลครับคนชื่อหัวเอ้ยเขาชื่ออะไรนะผู้ชายคนอะ
หัวแกงเขาอะ โลลิโลลิโลลิ
ฮัลโหลครับคุณโรลีอยู่ปะครับเฮ้ยขอบคุณ100ครับเสี่ยขอบคุณครับ
เสียโล
ฮัลโหลครับ อะไรกูไม่ได้ไปเปิดเขา กูหาซื้อไม้แพงมันก็เล่นพูดเล่นไปงั้นนะครับ อยู่ที่ใครจะขึ้นก่อนแค่นั้นแหละ ผมไม่ติดให้หรอก ไอคนที่แบบว่าไปเชื่อมันก็โดนจูงจมูกเขาแค่นั้นเองอันนี้ผมก็พามาเล่นๆน่ะ
เป็นเด็กเดินตู้หรอนึกว่ารุ่นใหญ่ที่ไหนได้เลียไข่
เลียไข่พ่อมึงอะ